สวัสดีครับ วันนี้เราไปรีวิวเคสใหม่ล่าสุดที่ออกแบบมาสำหรับ iPhone 14 ทุกรุ่น เป็นผลงานจาก Rock หนึ่งในแบรนด์ผลิตเคสที่เริ่มเป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายครับ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่เป็นแฟนโดราเอมอนห้ามพลาดเคสในรุ่นนี้เด็ดขาดเลยครับ ก่อนอื่นต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่ห่างหายจากการรีวิวเคสไปนาน จนหลายๆคนสอบถามกันเข้ามา ไม่ได้รีวิวให้ชมกันเลยครับ จากนี้ไปจะหาเคส หาอุปกรณ์เสริมมารีวิวกันอย่างต่อเนื่องมากขึ้นนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากครับ ที่สอบถามกันเข้ามาสำหรับเคสในรุ่นนี้มี 3 แบบ 3 สไตล์ให้เลือกใช้กันนะครับ แต่ละแบบสวยน่าใช้เลือกกันไม่ถูกเลยครับ ในคลิปนี้ผมเลือกแบบที่เป็นลาย iPod สุดคลาสสิกมา ร้านนี้อยู่ในจีนผมยังไม่เคยลองสั่งไป เลยลองสั่งเคสรุ่นนี้กับเคสของยังคิดไป การบริการดีเลยครับ แชทสอบถามอะไรไป ตอบเร็ว ส่งก็เร็ว เดี๋ยวคงได้อุดหนุนกันบ่อยๆครับสำหรับเคสรุ่นนี้ทำออกมาดีน่าใช้ ราคาไม่แพงอีกด้วยครับ ตัวเคสมาในแพ็กเกจกล่องพลาสติกใส งานดี บนตัวเคสมีแถบยาง rubber band ยึดไว้ทั้งด้านบนและด้านล่าง โดยด้านบนพิมพ์สลักลงไปใน rubber band ว่า Rock Design และด้านล่างพิมพ์ว่า Protection Case ด้านในจะเห็นเคสสวยน่าใช้สะดุดตามากๆเลยครับ ดูจากด้านนอกเนื้องานเคสพิมพ์ออกมาได้สวยคมชัดมากๆเลยครับ เดี๋ยวตอนแกะออกมาดูเราไปดูรายละเอียดกันอีกทีสำหรับด้านหลังกล่องก็ออกแบบมาดูดีเลยครับ มีบาร์โค้ดที่คาดทับไว้เพื่อให้เราสามารถขูดตรวจสอบของแท้ได้สำหรับเคสรุ่นนี้มีราคาแค่ 399 บาทเท่านั้นครับ ใช้คูปองส่วนลดได้ ส่งฟรีได้ เก็บเงินปลายทางได้ คุ้มมากๆ แค่แพ็กเกจก็สวยแบบนี้ ตัวเคสจะสวยแค่ไหน เราไปแกะกล่องเราไปดูตัวเคสกันเลยครับ สำหรับเคสรุ่นนี้เป็นเคสแบบใส เนื้อวัสดุบริเวณขอบป้องกันด้านข้างผลิตจาก TPU เนื้อวัสดุไม่แข็งแต่ก็ไม่นิ่มจนเกินไปทำให้การใส่และถอดเคสทำได้ง่าย ในขณะเดียวกันก็ปกป้องตัวเครื่องได้ดีสำหรับด้านหลังจะเป็นอะคริลิก 2 ชั้น เนื้องานดี วัสดุมีคุณภาพ เราไปดูที่ด้านซ้ายของเคสกันก่อนครับ ด้านบนเจาะช่องสำหรับสวิตช์เปิดปิดเสียง มีปั๊มนูนเครื่องหมาย infinity ด้านบนด้วยครับสำหรับลวดลายลูกศรนี้จะอยู่ด้านในเป็นการออกแบบเซาะร่อง เป็นเหมือนเบาะเป็นเหมือนหมอนลม เพื่อเพิ่มการรองรับการกระแทกที่มุมทั้ง 4 ของเคส ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันครับ ถัดลงมาเป็นปุ่มเพิ่มและลดเสียงที่ออกแบบมาให้เจาะช่องด้านข้างของปุ่มทำให้กดง่าย ซึ่งเดี๋ยวนี้นิยมกันอย่างแพร่หลาย สะดวกใช้มากๆครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ถัดลงมามีปั๊มนูนตัว R และด้านล่างพิมพ์ข้อความ Concept Crazy Mind Create Crazy Ideas ถัดลงมาอีกบรรทัดพิมพ์ข้อความ Material Thermoplastic Polyurethane วงเล็บ TPU ให้ทราบ โดยเป็นการพิมพ์นูนด้านในตัวเคส ถ้าเอามือลูบสัมผัสดูจะรู้สึกตัวหนังสือที่นูนขึ้นมาเลยครับ เราไปดูที่ด้านขวากันต่อ จะมีปุ่ม power เป็นปุ่มสีฟ้าสวย ปั๊มนูนรูปสายฟ้าและลวดลายลูกศร เพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเคสขึ้นไปอีก ตัวปุ่มกดใช้งานได้ง่ายด้วยครับ ด้านบนพิมพ์นูนพิกัดละติจูดและลองติจูด พร้อมคำ World และรูปลูกโลก โดยพิมพ์นูนด้านในตัวเคส ถัดลงมาตรงกลางมีไอคอนรูปแบตเตอรี่พร้อมคำว่า Energy และพิมพ์คำว่า Transparent Idea Clear and Pure ด้านล่างยังมีแถบสีฟ้าพิมพ์คำว่า Rock พร้อมลวดลายตัวอักษรแบบเดียวกับปุ่ม Power ทั้งสองตำแหน่งนี้ช่วยเพิ่มสีสัน เพิ่มเสน่ห์ความน่าใช้เฉพาะตัวให้กับเคสรุ่นนี้ขึ้นไปอีกครับ เราไปดูที่ด้านล่างกันบ้าง เจาะช่องสำหรับไมโครโฟน พอร์ต Lightning และลำโพงมาพอดีเป๊ะ โดยออกแบบมาเป็นลูกศรซ้ายขวา แบ่งเป็น 2 ช่องทั้งซ้ายและขวา เพื่อให้เราสามารถใช้ในการร้อยสาย พร้อมกันนั้นตรงขอบด้านล่างของเคส ก็เจาะช่องเปิดเอาไว้ เพื่อให้เราสามารถลอดสายออกมาได้นั่นเองครับทำให้เราสามารถใช้เคสโดราเอมอนรุ่นนี้กับสายห้อยคอ เพื่อห้อย iPhone ได้อีกด้วยครับ เราไปดูที่ด้านบนกันต่อ พิมพ์คำว่า roaming และ direction of flow เอาไว้ เป็นการพิมพ์นูนด้านในของเคสเช่นกัน เรียกว่าเป็นเคสที่มีลูกเล่นรอบตัวกันเลยทีเดียวครับสำหรับด้านในของเคสเป็นอะคริลิกใสเนื้อดีแบบ 2 ชั้น สังเกตได้จากการพิมพ์ลายด้านล่าง เพื่อนๆจะเห็นการพิมพ์ 2 ชั้นซ้อนกัน ซึ่งจะเพิ่มเอฟเฟกต์แบบ 3 มิติ ที่เล่นกับแสงและเงาให้กับลาย iPod ด้านล่าง ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันครับสำหรับบริเวณกรอบเจาะช่องสำหรับกล้องจะเป็นวัสดุ TPU แบบเดียวกับขอบด้านข้างของเคสนะครับ เนื้อวัสดุไม่แข็งหรือนิ่มจนเกินไปช่วยปกป้องกรอบรอบๆเลนส์กล้องได้ดีเลยครับ บริเวณด้านในมุมทั้ง 4 จะออกแบบมาเป็นลูกศรที่ไม่ใช่สวยแค่รูป แต่ยังเซาะร่องเพิ่มช่องว่างเป็นเหมือนเบาะลม ช่วยรองรับแรงตกกระแทกบริเวณมุมทั้ง 4 ช่วยปกป้อง iPhone ของเพื่อนๆได้อีกด้วยครับ เราไปดูที่ด้านหลังของตัวเคสกันต่อครับ ด้านหลังมาพร้อมกับลวดลาย iPod ที่มีหน้าจอเล่นเพลง โดยมีโดราเอมอนเกาะอยู่ทำออกมาได้สวยน่าใช้มากๆ การพิมพ์ทำได้สวยคมชัด สีสันโดดเด่นสะดุดตา และด้วยลูกเล่นการพิมพ์แบบ 2 ชั้น เพื่อนๆจะเห็นว่าส่วนของหน้าจอจะมีมิติลึกเข้าไป โดยที่รูปโดราเอมอนจะอยู่ด้านบน แต่ตัวหนังสือและแถบสถานะจะอยู่ถัดลงไปอีกชั้น เป็นอีกหนึ่ง layer เพิ่มเอฟเฟกต์3มิติได้สวยเลยครับ เรียกว่าใครเห็นเคสก็จะต้องสะดุดตากับโดราเอมอนด้านหลังนี้ครับ ถัดลงไปด้านล่างจะมีปุ่มวงกลมควบคุมการเล่นในสไตล์ iPod พิมพ์อยู่ โดยตรงส่วนควบคุมรูปวงกลมนี้ก็พิมพ์แยก 2 ชั้น ปุ่มสำหรับเลือกตรงกลางก็จะพิมพ์อยู่ด้านใน มีมิติความลึกเข้าไปให้เอฟเฟกต์ 3D ได้ดีเลยครับ ด้านบนยังมีพิมพ์รูปคอมพิวเตอร์ Macintosh ที่น่าจะเป็นรุ่น Macintosh Classic 2 โดยบนหน้าจอพิมพ์ข้อความว่า Born on September 3rd 2112 นั่นคือวันเกิดของโดราเอมอน เกิดวันที่ 3 เดือนกันยายน ปีคศ 2112 นั่นเองครับ เรียกว่าลวดลายการพิมพ์ด้านหลังตรงนี้ออกแบบมาได้สวยน่าใช้มีเสน่ห์มากๆ เพื่อนๆที่เป็นแฟนโดราเอมอนต้องมีแล้วครับ ที่สำคัญและเป็นการออกแบบที่ใส่ใจมากๆนั่นคือ ลวดลายการพิมพ์ตรงนี้พิมพ์อยู่ด้านในของเคส ระหว่างชั้นของอะคริลิกนะครับ ไม่ได้พิมพ์อยู่ที่พื้นผิวด้านนอกหรือด้านในของตัวเคส ซึ่งตรงนี้ดีมากๆเลยครับทำให้ลวดลายไม่ถูกขูดขีด ไม่ทำให้หลุดลอกหรือสกปรกได้ง่าย ดีต่อใจมากๆ ถัดลงไปด้านล่างจะมีข้อความลิขสิทธิ์พิมพ์ให้ทราบ เราไปดูกันต่อที่ส่วนของเลนส์กล้องจะนูนขึ้นมาเพื่อปกป้องเลนส์กล้อง โดยพิมพ์คำว่า Air Armor และ Design Lab พร้อมลูกเล่นลวดลายแบบเซาะร่องเข้าไปด้วย เพิ่มความน่าสนใจเข้าไปอีกครับ ตรงตำแหน่งปุ่มเพิ่มหรือลดเสียง มีพิมพ์นูนคำว่า Choice เอาไว้ด้วยนะครับ มีกิมมิคซ่อนอยู่รอบตัวจริงๆครับ ที่สำคัญบริเวณมุมทั้ง 3 ด้านยังออกแบบมาให้มีกรอบยกนูนสูงขึ้นทำให้เวลาที่เราวางเคส ด้านหลังของเคสไม่สัมผัสขูดขีดกับพื้นผิวที่วางทำให้ไม่สกปรกเปื้อนหรือเป็นรอยง่ายอีกด้วยครับ และยังทำให้เวลาที่เราวางเครื่องเคสไม่กระดกไปมา เพราะส่วนของกรอบเลนส์ด้านหลัง iPhone ยกสูงขึ้นอีกด้วย เรียกว่าออกแบบมาดีคิดมาครบเลยครับ เป็นหนึ่งในเคสที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆสำหรับเคสรุ่นนี้มีน้ำหนักเบามากครับ น้ำหนักชั่งเมื่อเช้าอยู่ที่ 41 กรัมเท่านั้น เราไปใส่เคสแล้วไปดูการใช้งานกันครับ หลังจากที่ใส่เคสแล้วการถือจับในมือแน่นกระชับ เนื้อวัสดุด้านข้างหนึบๆติดมือดีมากเลยครับ ปุ่ม power ทางด้านขวากดติดง่าย เวลากดให้ความรู้สึกแบบปุ่มกด power โดยตรง เหมือนไม่ได้ใส่เคสเลยครับ ปุ่มเพิ่มหรือลดเสียงก็กดได้ง่าย สะดวกใช้มากๆ ตรงช่องสวิตช์เปิดและปิดเสียงก็เจาะช่องมาใหญ่พอดีทำให้การเลื่อนสวิตช์ทำได้สะดวก เลื่อนใช้งานได้ง่ายมากครับ สำหรับด้านล่างเจาะช่องมาพอดีเป๊ะสำหรับไมโครโฟน พอร์ต Lightning และลำโพงสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการใช้สายคล้อง ตัวเคสก็ออกแบบมาให้มีช่องว่างด้านหลังตรงแนวเส้นแบ่งหัวลูกศรทั้งสองข้างด้านใน และที่ขอบก็มีช่องให้สายลอดออกมาได้ ใช้งานได้สะดวกเลยครับ เพื่อนๆสามารถดูตัวอย่างการใช้งานได้จากรูปที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้ เมื่อใส่เครื่องในเคสทำให้ตัวอักษรด้านข้างของเครื่องมองเห็นชัดโดดเด่นยิ่งขึ้น ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา โดยเฉพาะด้านขวาที่มีปุ่ม power สีฟ้า และแถบสีฟ้าด้านล่าง พร้อมตัวอักษร เพิ่มความน่าสนใจและดูสะดุดตามีเสน่ห์ไม่เหมือนใคร ชอบมากเลยครับ เราไปดูที่ขอบด้านหน้าเคสกันบ้าง บริเวณด้านหน้าขอบเคสยกสูงขึ้น ป้องกันตัวเครื่องได้ดีเลยครับ เวลาวางเครื่องคว่ำหน้าหายห่วงได้ การแตะสัมผัสบนหน้าจอก็ใช้งานได้สะดวกไม่มีสะดุดครับ จากด้านหน้าเราไปดูด้านหลังเคสกันครับ ด้วยดีไซน์ของเคสแบบใสทำให้ด้านหลังเห็นสีของตัวเครื่องสวยๆ ที่เราเลือกมาได้อย่างถูกใจ ลวดลายโดราเอมอนด้านหลังก็สวยน่าใช้มากๆ เรียกว่าใครเห็นก็ถามถึงทันทีเลยครับ เราไปดูตรงส่วนของกรอบรอบๆเลนส์กล้องกันบ้าง ยกนูนสูงขึ้น แต่ก็ไม่ได้สูงมาก สูงกว่าขอบเลนส์ประมาณ 1 มิลลิเมตรครับ เคสรุ่นนี้ออกแบบมาสวยน่าใช้ มีสไตล์ มีลูกเล่น และมีเสน่ห์ไม่เหมือนใคร เนื้อวัสดุในการผลิตดี ออกแบบมาดี ลวดลายสวยคมชัด สีสันสดใส เวลาวางเครื่อง ฐานตั้งทั้ง 3 ด้านก็ทำให้เครื่องไม่กระดกอีกด้วยครับ เคสรุ่นนี้มีให้เลือกใช้สำหรับ iPhone 14 ทุกรุ่น โดยมี 3 แบบ 3 สไตล์ให้เลือกใช้ ปกป้องตัวเครื่องได้ดีในราคาสุดคุ้มเพียง 399 บาทเท่านั้น โดยเฉพาะแฟนๆโดราเอมอนห้ามพลาดเลยครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมและร้านในการสั่งซื้อ ได้จากลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ ผมไม่ได้รู้จักกับทางร้านนะครับ ซื้อเอง รีวิวเองครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ